สวัสดีครับทุกคน วันนี้ บ่าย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 ผมพามาทานอาหารตรงนี้ครับ ตรงไหนครับ ตรงเส้นบ้านนาแก่งคอย
ครับ
ช่วง โคกกรุงนะครับ ร้านอยู่ตรงข้ามโรงเรียนวัดโคกกรุงโรงเรียนอยู่ฝั่งนู้นนะครับร้านอยู่ฝั่งนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูว่ามีอาหารอะไรให้เราทานบ้างตามมาครับ นี่ชื่อร้านนี่ ลูกชิ้นวัวแชมป์แล้วก็ลูกชิ้นหมูนายห้างเพ็ง ชื่อร้านว่าร้านคุณเจี๊ยบ ร้านก๋วยเตี๋ยวคุณเจี๊ยบนะครับอยู่ตรงนี้ติดติดถนนบ้านนาแก่งคอยช่วงโคกกรุงนะครับอยู่ตรงช่วงโคกกรุงร้าน อยู่ ฝั่งตรงข้ามกับโรงเรียนวัดโคกกรุงเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในไปดูว่ามีอะไรให้เราได้ทานกันบ้างนะครับโดยเฉพาะก๋วยเตี๋ยว อันนี้กำลังทำก๋วยเตี๋ยวอะไรเอ่ย
ก๋วยเตี๋ยวหมูค่ะ
เตี๋ยวหมูครับ โอ้ ไม่ มานาอันอันนี้อันนี้มันเหมือนถ้วยชามพิเศษเลยนะ ผมไม่เข้าใจว่า อ๋อโอเค เอาถึงนิดนึงขอขอ
ค่ะ
อ่ะ อันนี้อันนี้ชามนี่ชามพิเศษหรือยังไงครับเนี่ยดูชามใหญ่มากเลย
อ๋อชามธรรมดาค่ะ
อ๋อธรรมดาแล้วถ้าพิเศษมันจะเป็นยังไงครับเนี่ย
ค่ะ พิเศษก็
มันจะใหญ่กว่านี้ไหม
ก็ก็เท่านี้ละค่ะแต่ก็เต็มอะค่ะ
อ๋อ มีมีเมนูอะไรไหมนอกจากก๋วยเตี๋ยวเส้นอื่นๆเส้น
อ๋อ มีมีทุกเส้นค่ะมีวุ้นเส้นมีหมี่เหลือง
มีมี โอ้มีเส้นวุ้นเส้นมีเส้นเล็ก
ค่ะ
เอ่อเส้นหมี่ขาวเส้นบะหมี่แล้วก็
ค่ะ บะหมี่มาม่าค่ะ
มาม่าอ่านะครับตามเมนูใครจะต้องการสั่งอะไรก็ตามนี้เลย
ค่ะ ค่ะ
โอ้นี่ดูหอมหอมมากครับหอมมาก
มีเนื้อเปื่อยนะคะมีเนื้อเปื่อยเนื้อสดนะคะ
เอ่อเนื้อเปื่อยเนื้อสดลูกชิ้น
หมูค่ะลูกชิ้นเอ็นค่ะมีหมดค่ะ
เนื้อหมู มีทั้งหมูมีทั้งเนื้อนะครับเราสั่งได้น้ำตกน้ำใสสั่งได้นะครับ
ค่ะ น้ำตกน้ำใสสั่งได้ค่ะดูน้ำตกนะคะ
อันนี้อันนี้ถือว่า นี่วัสดุนะครับดูดูครับนี่อันนี้อันนี้สั่งสั่ง
น้ำตกข้นๆค่ะ
คือสั่งกลับบ้าน
กลับบ้านนะคะ
ทานที่บ้านก็จะแยกน้ำนะฮะแยกน้ำให้
ค่ะ
แยกเส้นแยกน้ำให้เรา
แยกเส้นแยกน้ำให้ค่ะ
อ่าครับ นี่อันนี้ขายมานานแล้วครับอย่างครับ
อันนี้ ได้เจ็ดเดือนแล้วค่ะเจ็ดเดือนแล้วค่ะค่ะเจ็ดเดือนแล้วค่ะ
เนาะเจ็ดเดือนเองแต่แต่ลูกค้าเยอะมากเลยเออแล้ว
<laughs>
เฮ้ยเมื่อก่อนเนี่ยผมเห็นตรงนี้ว่าเป็นขายน้ำนะใช่ไหม
ใช่ค่ะขายนะ
แต่ยังไม่ได้มีร้านก๋วยเตี๋ยว
จ้า
ผมก็เห็นอยู่ว่าเอ๊ะทำไมเขาไม่ขายอาหารด้วย มาสักพักผมก็ขับรถผ่านเรื่อยๆ
ค่ะ
เอ๊ะ ร้านนี้น่าสนใจนะมีมีทั้งตามสั่งมีทั้งก๋วยเตี๋ยว
ค่ะ
เออน่าสนใจ ก็เลยพามีท่านหนึ่งเป็นอบตท่านบอกว่าเออลองมาชิมร้านไหมเป็นน้องกันนะมามาอุดหนุนกันหน่อย วันนี้ก็เลยมา
จ้า
มาทำการเอ่อถ่าย
อันนี้ดู
เป็นคลิปเพื่อจะโปรโมทให้นะในใน YouTube นะครับ
จ้าขอบคุณมากค่ะ
อันนี้เราเราเรามาเพื่อให้ทุก ให้ทุกร้านที่ที่มีกิจการเนี่ยทำกิจการได้ สืบต่อเนื่อง
ค่ะ
บริการลูกค้าอย่างดีแล้วก็ จะได้ลูกค้าใหม่ๆเข้ามาจากเข้ามาร้านเรา
อันนี้เดี๋ยวเนื้อรวมนะคะ
เออขอบคุณมากครับที่ให้ข้อมูลเนาะเดี๋ยวเอ๊ะเจ้าของร้านที่มีพี่ผู้ชายคนหนึ่งอยู่ไหนเนาะ
ค่ะ จ้า
โอ้กำลังทำงานนู่น
อัน อันนี้เนื้อรวมนะคะเนื้อรวมจะเป็นแบบนี้นะคะ
อุ้ย โอ้ เออ เดี๋ยว เออนี่นี่
เนื้อรวมจะเป็นแบบนี้นะคะ
อันนี้แม่บ้านเป็นแม่บ้านด้วยนะ
อันนี้เนื้อรวมนะคะ
เอ อมีอุ้ยมีอะไรนะ
เนื้อรวมค่ะจะมีสบายมีเนื้อมีตับ
เนื้อรวมมี ผ้าคีริ้ว โอ้ผ้าคีริ้ว
ค่ะมีเนื้อสดมีตับมีเนื้อเปื่อยค่ะ
สบาย เออ อันนี้อยู่ที่ราคาเท่าไหร่เอ่ย
ห้าสิบค่ะ
ห้าสิบ
เนื้อรวมห้าสิบนะคะ
มานาดูที่เนี่ยครับคุณมานาเป็นไงอ่ะ
ห้าสิบนะคะ
เยอะไหมผมว่าเยอะนะ
เยอะค่ะ อันนี้ห้าสิบนะคะ
ยกมาตกใจเลยห้าสิบบาท โทษเดี๋ยวกระเด็น
อันนี้ห้าสิบนะคะ
รู้รู้สึกกลิ่นมันหอมไงเออนู่นน่ะ เอาซูมหน่อยซูมหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวซูมมาเนี่ยเอาเอาใส่
ห้าสิบนะคะ
หน่อยโอเคโอ้ดูครับหอมฉุยควันพุ่งเลย
นี่ค่ะ
อ้าวนำไปเสิร์ฟแล้วครับเป็นไง
นี่มีขาวค่ะ
อ่าเดี๋ยวมา เดี๋ยวเรามาคุยกับ อะไรนะ เจ้าของร้านอีกคนหนึ่งที่ทำงานร่วมกันสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับพี่
วันนี้เรา มาพาทุกท่านมาร้านอาหารร้านนี้นะครับร้านเล็กๆในชนบทของอำเภอแก่งคอย อยู่ที่ บ้านโคกกุง ตำบลชำผักแพวนะครับตรงนี้ก็คือบริเวณเส้นทางก็ถนนบ้านนาแก่งคอยนะครับตรงนี้กิโลเมตรที่เท่าไหร่นะ
ประมาณกิโลเมตรที่แปดครับ
แปดอ่าครับ
อยู่ตรงโคก
ก็อยู่ระหว่างตรงข้ามกับโรงเรียนวัดโคกกุงกับ
ใช่ครับ
ร้านทางร้านนะ จะจะตรงข้ามเยื้องๆนิดนึงนะครับอยู่ฝั่งทางด้านเส้นจะเข้าแก่งคอยนะครับฝั่งเข้าเส้นแก่งคอยนะ เส้นทางก็สะดวกสบาย อืม <coughs> อันนี้อยากถามว่าที่มาเริ่มขายหรือมาค้าขายตรงเนี้ยทำอะไรมาก่อนครับก่อนหน้านั้นก่อนหน้าที่เราจะมาขายของ
ก่อนหน้านะครับจะ
ก่อนหน้าเลย
อ่า เท้าความหลังไปให้ฟังนิดนึงนะครับว่าก่อนหน้าที่ผมจะมาค้าขายนะครับก่อนหน้านั้นผมทำงานเป็นพนักงานบริษัทนะครับบริษัทบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง
เออนิดนึง ที่มา ครับ เออโอเค
นะครับทีนี้ก็ได้ อ่าขอเข้าโครงการนะครับเพอร์รี่ออกมาก่อนนะครับเพื่อที่จะมาเหมือนว่าใช้ชีวิตแบบอิสระนิดนึงอะไรเงี้ยในความคิดนะครับ
ครับ อืม
เอ่อก็ไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรตอนแรกนะครับไปทำอะไร ก็คิดว่าเอ๊ะ เราไม่มีอ่า อาชีพรองรับ
อืม
หลังจากที่เราออกงานมา
ครับ
ก็เลยมานะครับมานั่งคิดอยู่ประมาณสองวันนะครับสองวันว่าจะทำอะไรดีก็เลย มีความคิดว่าเออเอา แบบพื้นๆไปก่อนได้ไหม ขายของ
อืม
แล้วทีนี้มาคิดอีกว่าจะขายอะไรก็เลยว่าตัดสินใจวันที่สองบอกว่าเอ้ยติดต่อไปที่ก๋วยเตี๋ยวแชมป์ แต่นายห้างเพ้งนะครับอ่าก๋วยเตี๋ยวมีทั้งก๋วยเตี๋ยวแชมป์มีก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับ
อืม <clears throat>
ก็เลยโทรติดต่อนะครับ ก็เลยคุยกับแฟนว่า เอ๊ะเราลองมาค้าขายดูไหม
ครับ
อ่าอย่างน้อยๆก็ยังมีอาชีพรองรับหลังจากที่เราไม่ได้ทำงานกันแล้วเพราะว่าถ้าไม่ได้ทำงานอย่างเงี้ยถ้าเราไม่มีงานทำ
ครับ ครับ
นะครับ ก็จะไม่มีเงินส่งลูกนะครับก็เลยตัดสินใจออกมาขายก๋วยเตี๋ยวครับผม
อืม อ๋อ ครับ แล้วตอนนี้เราเริ่มมาเนี่ย ระยะระระยะเวลาเท่าไหร่แล้วครับเนี่ยที่ได้ทำการค้าประเภทนี้
ตอนนี้นะครับเข้าเดือนที่แปดนะครับ เข้าเดือนที่แปด
อ๋อยังยังไม่ถึงปีนะครับยังไม่ถึงปีเลย
วันที่สิบแปด
เออ
พฤศจิกายนเนี่ยเข้าครบแปดเดือน
แปดเดือนอ๋อครับ
ที่ผมมา ทำการค้าขายขายก๋วยเตี๋ยวนะครับ
เกี่ยวกับก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวเราเป็นก๋วยเตี๋ยวอะไรบ้างครับ
จะมีก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยนะครับ
อืม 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 ครับ
ตอนนี้ก็ได้รับ เสียงตอบรับจากลูกค้านะครับว่าก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยเรานี่อืม
เป็นไงครับ รสชาติ
ก็รสชาติอร่อยนะครับ
เออ
นี่เป็น
เออ
ปลื้มนะครับ เป็นปลื้มเป็นกำลังใจให้กับตัวเองนะครับกับครอบครัวที่ว่าได้ทำจุดนี้มา
<chuckles> เอออ๋อ ใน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 ห้วงแรกที่ทำมาลูกค้าก็ตอบรับเลย
ครับผม ครับผมเพราะว่าเราไม่เคยค้าขายมาก่อนนะครับ
โอเคครับ แล้วก็ไม่ไม่เคยทำอาหารก่อนใช่ไหม
ไม่เคยทำอาหารมาก่อนไม่เคยค้าขายมาก่อน
เออเนี่ย เออก็เรียกพอ
ทีนี้ก็ได้ศึกษานะได้แฟนนะครับแฟนเขาเป็นคนศึกษา
อืม
ศึกษาว่าเออลองมาทำเนื้อเปื่อยดูไหมหลังจากเราใช้ลูกชิ้นแชมป์ชิ้นเนื้อ
อืม
เขาแท้ลูกชิ้นหมูอะไรเงี้ยเราก็ลองทำเนื้อเปื่อยเสริมเข้าไปไหม แฟนก็เลยมาศึกษาว่ามาปรับปรุงปรับสูตร เป็นสูตรของเราเองนะครับเนื้อเปื่อยสูตรของเราเองใส่
อืม
สูตรของแฟนนะแฟนคนคิดค้นก็ได้เสียงตอบรับจากลูกค้าตอนนี้บอกตรงว่าเสียงตอบรับจากลูกค้าดีมากครับดีมากเป็น
ครับ เออ
เขาพูดปากต่อปากนะครับ หลังจากที่เขามาชิมครั้งแรกแล้วเขาจะมาซ้ำมาซ้ำ
ครับ
แสดงว่าของเราอร่อยจริงครับผม
ครับเออแล้วแล้วลูกค้าเนี่ยส่วนใหญ่ คนพื้นบ้านหรือคนต่างถิ่นส่วนใหญ่
อ่า
ที่แวะเวียนกันมาทานก๋วยเตี๋ยว
มีแวะเวียนทั้งทั้งคนต่างถิ่นที่เคยผ่านมาผ่านแล้วผ่านแวะแล้วแวะอีกก็มีแล้วคนพื้นบ้านนี่ก็
เออ อืม
ก็เยอะครับเยอะ
เออครับ
ก็เป็นลูกค้าประจำเราเยอะมากตอนนี้ทั้งคนพื้นบ้านทั้งคนต่างถิ่น
จากจากผมสังเกตขับรถผ่านมาเส้นทางนี้นะผมเห็นรถมีรถบรรทุกพวกขนส่งโลจิสติกส์รู้สึกจะแวะทานกันเยอะพอสมควรนะ
ครับผมครับครับ
เออเนี่ย
นี่ก็จะมี
อืม
แต่ก่อนนะครับแต่ก่อนก็เนาะเหมือนกับว่าน้องใหม่
อ่า ครับ
น้องใหม่ก็ยังไม่มี
อ่า
อ่าเรายังไม่มีพื้นฐานคนเรายังไม่รู้จักเรา
อืมครับ
พอเขาได้มาชิมแล้วเหมือนเขาไปพูดต่อๆกันนะครับว่าโอเคร้านนี้โอเคนะทั้งรสชาติ
เออเป็น เออ
อ่าทั้งความสะอาดทั้งอ่าปริมาณได้เยอะเนี่ยมีคนถามตรงๆเลยว่า
อืม เออครับ
ขายแบบเนี้ยได้กำไรบ้างไหมอะไรเงี้ยก็บอกว่า
<chuckles> เออ
ก็บอกตรงๆครับนิดหน่อยครับได้กำไรนิดหน่อย
อืม ครับ
ก็พอได้เลี้ยงครอบครัวนะครับพอได้เลี้ยงครอบครัวไม่ได้กำไรเยอะครับ
เออ
ก็ได้เลี้ยงครอบครัว
ทีนี้มาถามเรื่องราคาจากที่สังเกต ชามที่ใส่อ่ะผมผมตกใจ เมื่อคราวแรกที่ก่อนมาหน้านี้ก่อนที่จะมามาไลฟ์เนี่ย
ครับผม
ตกใจถามว่าเอ๊ะ มันราคาเท่าไหร่พิเศษเหรอเนี่ยไม่ได้สั่งพิเศษนะทำทำธรรมดาปรากฏว่าที่เราเห็นนะ ชามใหญ่มาก
ครับ
จนตกใจว่าเอ๊ะมันมันใช่เหรอแล้วก็ถามถ้าถ้าราคาเนี้ยมันก็หมายถึงว่า
เอ่อ
เขาจะอยู่ได้เหรอแล้วแล้ว เอ่อส่วนผสมอะไรต่างๆพวกเนื้อพวกเส้นเนี่ยเยอะมากเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย วัตถุดิบเนี่ย ราคาเนี่ยเรารู้ เรากำหนดยังรู้ยังไงว่าราคาตัวนี้ต้องต้องให้เท่านี้
อ่าก็
มันมันดูแล้วมันมันเยอะอะ ลองลองอธิบาย
ใช่ครับ ก็อ่ามันจะมีราคาธรรมดาถ้าลูกค้ามาสั่งนะครับมาสั่งเราจะใส่
อืม
ถ้วยใบเดียวกันนั่นแหละ
เออใช่
แต่ทีเนี้ยบอกว่าถ้าเขาสั่ง อ่าพิเศษเราก็จะเขียนนะครับว่าเราจะไปรับออเดอร์ที่โต๊ะ
อืม อืม
อ่าเขาเขาสั่งบอกว่า สมมุตินะครับสมมุติว่าเอา เส้นเล็กเนื้อเปื่อยเงี้ยถ้าเขาบอกว่าเส้นเล็กเนื้อเปื่อยธรรมดานะครับเราก็จะบอกเออเส้นเล็กเนื้อเปื่อยธรรมดาถ้าบอกว่าพิเศษนะครับ คนขายเขาก็จะมีปริมาณของเขาเองอยู่แล้วนะครับเขามีปริมาณของเขาเรียกว่าพิเศษ
อืม
ใส่เท่านี้ธรรมดาใส่เท่านี้นะครับก็ที่เห็นเห็นนะครับที่เห็นบางคนนะก็เหมือนกับพี่นะครับ
ครับครับ
ตกใจบอกว่าผมพอไปเสิร์ฟปุ๊บผมไม่ได้สั่งพิเศษนะพี่บอกก็ไม่ได้ไม่ได้ทำพิเศษให้แต่พอมีอีกคนนึงมาด้วยกันเขาสั่งพิเศษ
<chuckles> อืม เออ
ก็ตกใจเหมือนกันบอกว่า <laughs> ผมจะกินหมดไหมเนี่ยอะไรเงี้ย
มันมัน เออใช่
ก็เป็นแบบนี้ครับเพราะว่าเขาจะมีปริมาณของเขาอยู่แล้วนะครับคนทำเขาจะรู้ปริมาณแล้วว่าธรรมดาแบบนี้พิเศษแบบนี้ควรใส่เท่าไหร่นะครับ
เออ ครับแล้วทีนี้ตรงว่าราคาธรรมดาเท่าไหร่
ธรรมดาสี่สิบครับ
อ่าพิเศษ
พิเศษห้าสิบครับ
อ่าเราคือนี่ครับ
อ่า
เพิ่มแค่สิบบาท
ใช่ครับ
บวกสิบบาทเท่านั้นเองแต่ว่า มันมันเยอะอะ
มันเยอะ
กินไม่หมดนะแค่สี่สิบบาทผมพูดถึงสี่สิบบาทนะอันนี้เอ่อในอนาคต เอาพูดในคนว่าเราเราจะ เสริมเพิ่มเติมอะไรต่อครับตอนนี้ต่อไปข้างหน้า
ต่อไปข้างหน้านะครับถ้าอ่า
เออ
ก็จะมีรายการอื่นๆเสริมเข้ามานะครับอ่าตอนนี้ยังยังไม่เปิดเผยดีกว่าดีกว่าเนาะเพราะว่าตอนนี้เอาเอาตรงนี้เอาจุดนี้ให้ลูกค้า
อืม เดี๋ยวเนาะอ่า เอาไว้ อ่าอ๋อครับครับ
เอาลูกค้าทันก่อน
แต่
แล้วเอาไว้ให้อ่าประชาชนเนาะให้
อืม เนาะตอบรับ
ลูกค้า
อืมตอบรับเยอะๆ
นะตอบรับเยอะๆก่อนนะครับตอบรับเยอะๆก่อน
เออครับ
ทางร้านจะขยายขยายไหมขยายแน่นอนแต่ว่าตอนนี้มัน
จะมี
ปริมาณลูกค้ามันก็พอดีกับโต๊ะอยู่นะครับเรายังรองรับไหวอยู่แต่ถ้า
เออครับ อืม
วันข้างหน้า
เราเพิ่ม
ถ้าลูกค้าเพิ่มขึ้นเยอะขึ้นขึ้นได้
เออเออครับ
ขยายร้านไหมมันก็ต้องขยายแหละครับ
เออนั่นแหละ
เอาไว้เอาไว้ติดตามดีกว่าว่า
<chuckles>
ข้างหน้าจะมีอะไรไหมจะมีต้มยงต้มยำไหมอะไรเงี้ยอันนี้แต่ยังไม่ยอมรับอ่า
เออ เออ เออนั่นนั่นน่ะอยากรู้เดี๋ยว
ขอขอถามที่หนึ่ง
ยัง ครับ
เอาครับ
ร้านเปิดกี่โมงถึงกี่โมง
อ่า
อ่าเปิดตั้งแต่หนึ่งโมงครึ่งนะครับ
เจ็ด
เจ็ดโมงเช้า
อ่าเจ็ดเจ็ดอ่าเจ็ด
เจ็ดโมงครึ่ง
เจ็ดโมงครึ่งถึง
โมงครึ่งนะครับเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงสิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
ปิดร้าน
สิบหกนาฬิกาสามสิบหกสามสิบนาที
ปิดร้าน
ครับผม
เอ่อ
อ่าถึงอ่า
สี่โมงครึ่ง
สี่โมงครึ่ง
สี่โมงครึ่งสิบหกนาฬิกา
ทีนี้
สามสิบ
เวลาที่ลูกค้าเยอะคือเวลาไหนครับ
ก็จะมี
ช่วง
ช่วงตั้งแต่สี่โมงนะครับสิบ สิบ
สิบโมงเช้า
สิบโมงเช้าถึงอ่าสิบ
ถึงบ่ายเนี่ยประมาณนี้มั้งเนี่ย
สิบสี่นาฬิกา
น่าจะอยู่ประมาณเนี้ยบ่าย
ครับก็ประมาณสิบสี่นาฬิกา
บ่ายโมง
คือจะเป็นช่วงที่แบบจุดพีคเลย
เออ
จุดพีคสุดๆมันก็จะเป็นช่วงช่วงเที่ยงนะครับเพราะว่ามีคนว่า
เออ
ถนนสายแก่งคอยบ้านนาจุดนี้เขาเรียกว่าโคกตูมนะครับยังไงก็ขอฝากร้านก๋วยเตี๋ยวน้องใหม่ด้วยนะครับ
อ่า ขอนิดนึงครับเดี๋ยว
กิโลเมตรที่แปดนะครับ
เดี๋ยว
จาก
เดี๋ยวก่อน คือคือคือว่าจะไม่มีที่นั่งอ่ะขอหมายเลขโทรศัพท์ก่อน จะได้สั่งจอง
อ๋อสั่งจองได้ครับ
สั่งจองได้เออ
ตอนนี้ลูกค้าโทรมาสั่งจองเยอะมากบางครั้งนะครับ
น่าน่าน่าตรงนี้ขอ
เพื่อที่ว่าไม่ต้องมารอที่หน้าร้านเราจะได้ทำไว้รอนะครับ
โปรโมทเลยครับ
โทรมาได้ที่ศูนย์เก้าเก้า
หมายเลข
สองหกสอง เจ็ดเจ็ดห้าเจ็ด นะครับหรืออีกหมายเลขหนึ่งศูนย์แปดหนึ่ง
ครับ
สามศูนย์หก เก้าห้าหนึ่งสาม นะครับฝากด้วยนะครับฝากร้านน้องใหม่ด้วยนะครับ ก็ขอให้ติดตามไปในในอนาคตข้างหน้านะครับว่าอาจจะมีเมนูพิเศษเมนูเสริมไหมก็อยู่ที่ลูกค้าแล้วถ้าลูกค้าให้การตอบรับที่ดีนะครับเราก็จะเสริมเมนูเข้าไปนะครับโอกาสข้างหน้าก็อาจจะมีการขยับขยายนะ
ครับ ครับ
ถ้าลูกค้ายังเยอะอยู่แบบนี้นะครับยังไงก็ฝากอีกครั้งหนึ่งนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับขอบคุณมากครับที่ให้ข้อมูลข่าวสวัสดีครับอืม่
นี ผมสั่งบะหมี่เลี้ยงนะครับบะหมี่เลี้ยงเนื้อสดนะฮะ
เดี๋ยว
แล้วก็
เดี๋ยว อันนี้เนื้อเนื้อสดเอ้ยเนื้อเปื่อย
เนื้อเปื่อยนะ
แต่ผมมองดูชามมันมันมันไม่น่าห้าสี่สิบห้าสิบมันน่าจะมากกว่านั้นนะ
ใช่แต่ใหญ่มาก
มันใหญ่มากอ่ะ ชามใหญ่
เออ
คือว่าเส้นเนื้อ
เยอะมากนะฮะนี่ฮะ
โอ้เยอะมากเลยเอาเราไปทานกัน
นี่ฮะ สี่สิบบาทคุ้มมากๆนี่ฮะ
สี่สิบบาทอันนี้ยังไม่ได้เติมนะ
ดูดูดูเนี่ยเนี้ย
ชิมแบบสดๆเลยมันจะรู้รสชาติเป็นไง
อือหือนะฮะ
อืม
เส้นเนื้อฮะดูดูดู
อืมอืม
นะฮะ เนื้อสดๆนะครับนั้นเนื้อเปื่อยๆ
อืม เนื้อสดแอนเนื้อเปื่อย
อื้อหือ
เรือ <laughs> ก๋วยเตี๋ยวเรือนะ
ยกโป้เลยอร่อยยกโป้
อ๋อ
เฮ้
เอ้
ย
ย